สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนลนะคะ มาเก็บเห็ดกัน นี่จะอร่อยดิ เนี่ย โอ้โห สวยงามมากพี่น้องเอ้ย ดูดูดู ขาวจั๊วะ ให้หนึ่งแกงนะคะ หนึ่งแกง ภูมิใจจังเลย ภูมิใจนำเหนอ นำเหนอนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง วันนี้วันดีนะคะ ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลที่ 1 ทุกๆ คนเหมือนดอกเห็ดนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ วันนี้วันดี วันนี้วันดี นับดูซิได้กี่ดอก จริงด้วยเหรอ เพิ่งจะออกอีกเพียบเลยนะคะ หมาน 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 จิ๊ด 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 นี่แกงได้แล้วค่ะ วันนี้จะแกงให้อร่อยไปเลยนะคะ กับเสียงเพลง เสียงนก เสียงกา จิ๊ด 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเสียงเจ้หงส์ ชาแนล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และกดติดตามให้เจ้หงส์ด้วยนะคะ นี่ นี่ กำลังงอกนะคะ กำลังงอก สวยงามมากนะคะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ฝีมืออาเฮียเรา อาเฮียเชอรี่ทำได้ทุกอย่างและความภูมิใจของพวกเราด้วยดิ อากาศดีวันนี้มีลมด้วยนะคะ ลมเย็นๆ มีลมนะคะ ปิดซะละ ยังไม่ได้ทันเก็บเลย ปิดซะละ ภูมิใจจัง ภูมิใจนำเหนอ นำเหนอเห็ด วันนี้จะแกงนะคะ แกงเห็ดนะคะ ขอบพระคุณอย่างล้นเหลือ ขอบพระคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามารับชม รับฟัง มาดูเห็ดให้เจ๊หงส์นะ ตื่น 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 ตื่นเต้น ตื่นเต้น ขอให้วันนี้เฮงๆ รวยๆ นะคะ เหมือนดอกเห็ดนี่นะคะ พี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณอย่างล้นเหลือนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ คลิปนี้ลงก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง และกดติดตามให้เจ๊หงส์ด้วยนะคะ เดี๋ยวนำเหนอเรื่องอื่น นี่ สวยสวยสวย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ค่ะ